วันวันที่ยี่สิบสี่
เกะจากเปลือกด้านนอก
นะคะ
โดยเลือกลูกที่เปลือกเนี่ยค่อนข้างจะรีบไปเลย
ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าไอ้หกสิบแปด
เปลือกไม่หยาบครับไม่ซึม
<laughs> ลืมอีกแล้ว
จากนั้นเนี่ยแยก
หกสิบแปด
ครับ
หกสิบแปดมาบอกหกสิบเจ็ดแล้ว
เปลือกส้มโอเริ่ม เป็น สีมันเอาแบบในภาพนะครับแปลว่าส้มโอ
พูดผิด แม่กินข้าวกลางวันนะคะ
แล้วผลส้มโอนะครับมันจะเหนียว
กินข้าวมันไก่จ้า
ถ้าคุณหยิบขึ้นมาแล้วเคาะดูเสียงมันจะแน่นไม่หลวมโปร่งครับ
<laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่กับลูกนะคะขอบคุณมากค่ะ
เคล็ดลับการเลือกเหล่านี้นะครับแนะนำให้เลือกส้มโอลูกกลมๆ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ
จะหวานกว่าส้มโอที่หลวม โอ้โหดูอันนี้คุณโค้ชบอกเลยนะครับส้มโอเนี่ยนะครับก็มีวิตามินซีในปริมาณที่สูงมากครับ
คุยกันได้ทักทายได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
จึงมีส่วนช่วยในการปกป้องเซลล์ครับ เสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย มีใยอาหารช่วยลดปัญหาท้องผูกยังมีประโยชน์ในการช่วยป้องกันการเกิดตะคริว ช่วยลดความดันโลหิต
กินข้าวมันไก่จ้า
บำรุงอวัยวะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ตามปกติ แต่มีข้อควรระวังในการบริโภคนะครับ โอมีวิตามินซีและความเป็นกรดสูง หากรับประทานขณะท้องว่างหรือรับประทานมากเกินไปอาจทำให้มีอาการปวดท้องครับ ท้องอืดมวนท้อง หรือถึงขั้นท้องเสียได้ส้มโอจะมีสารประกอบชนิดหนึ่งครับที่ชื่อว่าฟูราโนคูมารินครับที่อาจทำปฏิกิริยากับยาบางชนิด ยาลดคอเลสเตอรอลอันนี้ไม่ได้ ยาลดความดันไม่ได้ ยาแก้แพ้ไม่ได้ ซึ่งสารตัวนี้นะครับจะเข้าไปขัดขวางการออกฤทธิ์ครับและการดูดซึมตัวยาเข้าสู่ร่างกาย ดังนั้นผู้ที่ต้องรับประทานยาดังกล่าวเป็นประจำควรระมัดระวังในการรับประทานส้มโอ
<laughs> ดูผมแม่
ส้มโอเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงผู้ที่มีประวัติสุขภาพ
<laughs> ผมแม่
ควรระมัดระวังในการรับประทานส้มโอครับ ผู้การคุณดูนะเนี่ยจริงๆว่านั้นคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ทานยาเรื่องลดคอเลสเตอรอลกันเยอะมาก
ดูผมแม่
แล้วก็ยาลดความดันเยอะมากใช่ครับ
<laughs>
ก็ให้เข้าใจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับว่ามีผลต่อยาไม่ทำให้ให้ดูดซึมได้
ข้างหลังกาโดนี่ <laughs> สวยละ
จงมาทานเปลือกส้มโอแทนนะครับ ถูกต้องครับผม ต้องระวังในการทานหมายถึงก็ทานในปริมาณที่จำกัด
อารู้ไหมว่าที่หนูตั้งใจปอกส้มโออะไร ยาก
สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันจ้า
บอกใคร
<laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
แล้วบอกเขาว่าไงเปล่า
นี่ <laughs> คนละครึ่งกับแม่
ความฉลาดหลักแหลมของเขาคืออย่างไร
คนละครึ่งกับแม่แบ่งข้าวไปเลย เฮ้ย แม่กินจะหมดชามอยู่แล้ว
คุณก็วน
เดี๋ยวจะใส่น้ำจิ้มนะคะ
แล้วก็จะจำถึงว่า โอกิโลและอย่าทำหยุดไม่ชอบเอง รามอินทราพักสักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการ
จะราดน้ำจิ้ม ต้องแหวก แหวกออกมาก่อนเพราะว่า จะราดข้าว น้ำจิ้มราดข้าว
ราชมวงหมูครับ จริงฮะ
<laughs>
ปรุงน้อยอะคนละสองพัน
เมื่อเช้าไปซื้อให้แม่นะคะ เมื่อเช้าไปซื้อที่โรงพยาบาล <laughs>
ร้านเขาอยู่ที่
เจ้าเจ้านี้อยู่ในโรงพยาบาล อร่อยมาก <laughs> เวลาไปโรงพยาบาลไปซื้อข้าวมันไก่มากินด้วยตลอด โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ <laughs> โรงพยาบาลใกล้บ้าน อุ๊ยกระเด็น ปกติสามห้า พิเศษสี่สิบ ซื้อพิเศษมาแบ่งกินกับแม่คนละครึ่งกล่อง เมื่อเช้าซื้อมาสามกล่อง เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูนะ
ตรงที่หนึ่งที่สอง
เดี๋ยวให้ดูนะ
ตรงที่สอง อืมตรง
อันนี้มื้อเย็น
ผม
<laughs> มื้อเช้ากินไปแล้ว นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ เต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลย
เนี่ย
ดู นี่ จุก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 
เป็นคนครึ่ง
กินคนละครึ่งกับแม่อิ่มเลย เฮ้ เอาดูแม่กินต่อนะคะ
ถ้าไม่มีอีกคนอยู่ ไม่มีกันไม่ได้นะ มันต้องอยู่ด้วยกันไปจนแก่ตาย กดสามสามดูมือถือกดสาม plus
อืม อืม ทำเลย
แมคโดนัลด์ไม่มีเบอร์เกอร์
อืม
เนื้อหมูชิ้นใหญ่กับซอสพริกไทยดำหอม
มดมันมาจากตรงไหนมันมาไต่แขนมันนะ
วันนี้ถึงสี่มีนาคมนี้
โอ้มดมากินข้าวหนู
เนี่ยที่ไม่ไป ที่ไปตลอดสักที
เออ ตรงนั้นน่ะมันมีมด
ผิวที่เนียนนุ่มมีสามสารช่วยบำรุงล้ำลึกพร้อม เอ เอช เอ
ตรงนี้มันมีมด ต้องย้ายมาไว้นี่
นีเวีย ซี เอ็น เอ เอช เอ นีเวียโฟร์
มีแคบหมู สวัสดีค่ะ กินข้าวกลางวันนะคะ แม่กินข้าวมันไก่จ้า
กินแต่กินแต่กินแต่ข้าว ไก่กินทีหลัง
อืมมีแคบหมูด้วย อืมมด
ครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
มดมันขึ้นแคบหมู
สอง
เข้าไปยัง
วันนี้กับร้านร้าน
เออยังไม่ทันได้เข้า
จันทบุรีนะ
ยังไม่ทันได้เข้า เข้าแค่ถุงนั้น
ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นบ้านใช่เลย
อืม
แคบหมูด้วยจ้า
เลขที่เลขที่หนึ่งจันทบุรีคุณเข้าใจไหมว่า
ก็ตั้งแต่
<laughs>
อยู่แล้ว
พศสองสี่ห้าสอง
ไม่ใช่ฮะสองสี่หกสองฮะ
สองสี่หกสอง
สองสี่สองดูยังผิดเลยนะฮะ
ประวัติ
คนนี้ไม่ได้มีประวัติตะวันเลยเลยหกชัดๆเลย
ค่ะ
สองสี่หกสอง
ใช่ครับผม
แม่ไว้เช็ดมือเหรอ อ๋อ
ร้านนี้ชื่อร้านบ้านสองสี่หกสองจันทบุรีของเราครับวันนี้เมนูที่ผมขอเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะฮะนี่
นั่งแล้วกินกับแม่ <laughs> กินกับแม่ คลุกน้ำจิ้มแล้วนะคะ
ลาบชะมวง ลาบชะมวงซึ่งอยู่แถวนั้นอยู่แล้วนะฮะมันเป็นของเด็กของดีแถวนั้นลาบ
ให้ดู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 น่ากินมากนี่
เพราะมันเด็ดมากๆนะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุรดา
นี่นี่ใส่น้ำจิ้มแล้ว
อานามวัดจากบ้านสองสี่หกสองจันทบุรีครับ
<laughs> อืม ยาย่ามันนั่งมองแม่
เป็น
<laughs>
บ้านที่เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองเลยค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะตอนนี้ก็อายุของบ้านก็อายุที่หนึ่งร้อยห้าปีค่ะ
หนึ่งร้อยห้าปี
ใช่ค่ะ
แล้วบ้านเลขที่ของบ้านนี้หนึ่งคือบ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่หนึ่งค่ะ
จันทบุรีเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อำเภอเมืองบ้านเลขที่หนึ่งจริงเท่ไหมเท่มากๆเลยเห็นบอกจะขายเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ไม่ขายค่ะไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขาย ไม่ขาย
ค่ะ
มันเป็นบ้านเก่าแก่มากนะฮะจนถึงเดี๋ยวนี้อายุหนึ่งร้อยห้าปี
ห้าปี
ผ่านมาหลายรุ่นเลย
ใช่ค่ะ
จนมาถึงรุ่นของเรา
ใช่ค่ะอันนี้ของเราก็
จน
อืม
คือเอ่อเป็นรุ่นที่เราเช่าต่อจากรุ่นหลานของ
เข้าเลย
เจ้าของ
ของเจ้าของ
ของเจ้าของเพราะฉะนั้นเท่มากเลยอย่างนี้เรารู้สึกดีมากๆรู้สึกเท่มากร้านของเราอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ อยู่ติดฝั่งริมแม่น้ำจันทบุรีเลยนะคะอยู่เชิงสะพานตรีรัตน์นะคะอยู่ในเมืองเลยนะคะ
ครับ อยู่ในเมืองเลยครับผม
ใช่ค่ะ
มีเลือดด้วยให้เลือดมาด้วย
ร้านเราขายอะไรบ้าง
ของเราเป็นอาหารไทยแบบฟิวชั่นอาหารไทยประยุกต์นะคะค่ะมีหลากหลายเมนูที่คิดขึ้นมาใหม่โดยใช้สมุนไพรพื้นถิ่นของจันทบุรีเป็นหลักค่ะ
ก้อนเบลอเลย
โดยเฉพาะยิ่งอย่างเมนูนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ
ลาบมวงหมู
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าอาหารเก่าแก่ของจันทบุรีเราคิดเอง
ใช่ค่ะ
เอาชะมวงคือใบชะมวงแล้วมาคิดแล้วมาทำเป็นลาบ
ค่ะ
อันนี้เท่นะ
ใช่
อันนี้ผมว่าวิธีคิด
มาเจ๋ง
เพราะพวกผมนี่พวก ติดใบชะมวงใช่ไหม พวกผมเนี่ยชอบไหม
หมูชั่วโมงไง
โอ้
สวัสดีค่ะ
ก็บ่อย
อุ้ยใครอ่ะ
นี่เจอ
สวัสดีค่ะ คุณ <laughs> อร่อยไหมครับคุณยาย
ส่งมาดู
อร่อย
ใครเอ่ย
สี่หกสอง
คุณซาอะไรนะ
อร่อย
นี่นี่ติดแม่น้ำนี้เลยติดจริงๆเห็นไหมติดแม่น้ำแล้วนี่บ้านที่บ้าน
อ่านไม่ออก
นี่บ้านบ้าน นี่ที่เท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ย
ห้าไร่ค่ะ
โอ้โหเบลอโอ้โหแล้วนี่มันเท่นะเนี่ย ดูดิ
สวัสดีค่ะ
ห้าไร่แล้วมาทำเป็นร้านอาหารแบบนี้ เท่สุดๆเลยนะ
อร่อยไหมครับคุณยาย
สวยมาก เก่าแก่อย่างเดิมเลยใช่ไหม
อร่อย
ใช่ค่ะก็มารีโนเวทเพิ่มเติมก็คือ
นิดหน่อยครับนี่คือ
กินแต่ข้าวกินแต่ข้าว
อร่อยจ้า
ก็กะปินะคะนำมา
คุณสหวัฒน์เหรอ
คั่ว
คุณสหวัฒน์อ้าว
เอากะปิมาคั่วกับน้ำมันนำข้าวให้หอมเลย
พูดผิดขออภัยด้วยนะคะ
อ่ะแล้วตามด้วย
คุณสหวัฒน์
ตามด้วยหมูบดนะคะ
อืม
ค่ะลงไปผัด
<laughs>
อ๋อเอาหมูบดลง
<laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
กะปิเลยครับผม
ทานข้าวกลางวันนะคะ ข้าวมันไก่จ้า
ก็มีน้ำสต๊อกนะคะ
อ๋อมันใส่ กะปิด้วยแล้วก็น้ำสต๊อกผัดต่อไปอีกให้หอมให้หมูค่อยๆ
นี่ <laughs> อร่อยหมดจาน อร่อยหมดจาน
สุกทีละนิดนะฮะ
ก็เป็นใบชะมวงสดนะคะ
นี่ นี่ ใบชะมวงสดๆเลยท่านผู้ชม
ค่ะแล้วก็หั่นละเอียด
หั่นสับละเอียดนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ลงไป
ค่ะคั่วพร้อมกับหมูปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ
นี่อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็พริกทอด
อ๋อพริกทอดนะครับเอาเอามาสับๆหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็สุดท้ายใส่
แล้วก็ โอ้โหนี่มันสดสดสดจริงๆนะครับแล้วก็หอมแขกสับนะครับใส่ลงไปแบบนี้
ค่ะ
ผัดต่อไปแห้งๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
เสร็จแล้ว
กับข้าวมากิน
น้ำตาลก็ไม่ได้ใส่
ใช่ค่ะมันก็จะมีเอ่อความหวานตรง
วิเด็ด
แม่ดูรายการครัวคุณต๋อยอยู่นะจ๊ะ
นี้เนี่ยก็คือของกะปิแล้วด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
แล้วก็
ครัวคุณต๋อย
ชะมวงก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวอยู่เปรี้ยวอยู่แล้วก็น้ำมะนาว
แล้วก็กินกับผักแกมพวกนี้แล้วยังมีใบมะกรูดทอดอีกต่างหากใส่ลงไป
กิน กินผัดไทย
นี่เด็ดมากใส่กับน้ำปลาน้ำตาลไม่ใส่แล้วก็พริกทอดวางหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ผัดไทยอ่ะ อืม
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
พริกพริกเป็นเม็ดๆเลย
ท่านผู้ชมครับ ลาบชะมวงหมูครับ กินนิดหน่อยก่อนอื่น
ซดน้ำซุป
ปีให้
มีอีกชิ้นหนึ่งนะแม่
กะปิใช้กะปิของ
ใช่
เอ่อบางชัน
หัวไชเท้า
อืม
อืม
กินได้
ใช้กะปิเอามาเผานะ
พื้นที่ใช้พื้นที่นะคะ
ใช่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 ไม่มี
อืม
แล้ว ใช่
อร่อยมาก เจ้านี้อร่อยมาก แม่กินทุกวัน <laughs> วันละสามมื้อ
อืม
ผมตื่นเต้นเลยรู้ไหม เราไม่ค่อยเห็นอาหารที่ปรุงน้อยอ่ะ
ส่งก่อนกันจะกินสักมา
น้อยมากน้ำปลาน้ำปลาอย่างเดียว
ข้าวนิ่ม
คั่ว
หมูนี่ใช้ส่วนสะโพก
นะอะไรน่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมใช้ส่วนนี้
ก่อนเดี๋ยวกิน
ก็จะทำเนื้อตรงนี้จะนิ่ม
อุ่นหมด
อะไรอ่ะ
อ๋อ
ก็กับข้าวอ่ะ
แล้วใบชะมวงก่อนที่จะมาทำตรงนี้ที่ผัดผัดแล้วเอามาขยำด้วยหรือเปล่า
อืม มันก็ข้าว
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่ต้องเลย
ข้าว
ไม่ต้องเลยเหรอครับ
คือตกใจเมื่อกี้ที่ตอนเราเห็นใน วี ที อาร์ แล้วใส่แบบใบชะมวงสดนะครับ เราถึงร้องเลยเฮ้ยนี่ผมไม่เคยกินเลยว่าแบบ
นี่ นี่นะนี่นี่นี่อยู่ตรงนั่นเนี่ยอยู่ตรงนี้
อ๋ออันนี้
ใช่ไหมนี่ชะมวงใช่ไหมเอามาด้วยนี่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 
ผมผมไม่เคยผมไม่เคยเห็นส่วนใหญ่เราจะเห็นตอนที่เขาดำๆอยู่ในแกงหมูชะมวงแล้วอ่ะอันนี้คือใบชะมวง
นี่นี่นี่ นะฮะ ยอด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 ฮะทำไมทำไมเท่ขนาดนั้นนะฮะ
อันอันนู้นค่ะด้านด้านล่างค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินหมด
อันนี้เป็นกระวานนะคะเป็นกระวาน
นี่กระวานนี่กระวานกระวาน
เป็นกระวานอันนี้เป็นกระวาน
ใช่ใช่รอเรือน่าจะ น่าจะถูกอ๋อเร็วอาจจะเป็นรู้ใช่ไหม
<laughs> ข้าวติดคอ
อืม
นี่ตัวนี้ดีเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเจอมาขายส่งใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่ ถ้าท่านผู้ชมดูนะฮะ มันเป็นลักษณะนี้จริงใช้กะปิผัดให้หอมแล้วใช้เนื้อหมูส่วนสะโพกนะฮะแล้วเอาใบชะมวงเนี่ยนะครับมาสับสับอย่างนั้นนะฮะแล้วเอามาผัดตอนที่ผัดพอมันเริ่มสุกได้ที่ใส่น้ำสต๊อกไปด้วยนะฮะแล้วก็ท่านก็ ใส่
สวัสดีค่ะทานข้าวกันค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแม่ลูกนะคะ ทานข้าวมันไก่จ้า นี่แบ่งกับแม่คนละครึ่ง
ไม่จะหมดละ
แม่กินจะหมดจานแล้วเหลือแต่ไก่สองสามชิ้น <laughs> สวัสดีค่ะคุยกันได้นะคะ
อร่อยไหม
อืม
เห็นยายเห็นยายกิน
อืม ซดน้ำซุปก็อร่อย
เห็นยายกินแล้วอร่อยเหรอ
<laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อืม
ไม่ทัน เขาแย่ง มันเป็นอะไรที่กลิ่นเฉพาะตัวสุดๆจริงๆฮะไม่มีใครจะเหมือน และไม่เหมือนใครและตั้งแต่ออกรายการแล้วตั้งแต่ทำรายการมาแล้วตั้งแต่โตมาอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งตอนนี้อายุก็ยี่สิบแปดแล้วนะ เด็ก
<laughs>
ยังไม่เจอ
อืม อร่อย เนี่ยมีกล่องนึงไว้กินมื้อเย็น
ไม่เห็น เป็นโตกล่อง
อันนี้มื้อเย็น
เขากล่อง
นี่ มื้อเย็นนะคะนี่จุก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  <laughs> แบ่งคนละครึ่งกับแม่มื้อเย็น
อ๋อ
<laughs> ปกติสามห้าพิเศษสี่สิบโอ้โหดูไก่อย่างแน่นเลย <laughs> โชว์โชว์
อืม
พูดไปหมดแล้วแต่ผมบอกว่ามันอร่อย
เจ้าเก่าเจ้าประจำขายในโรงพยาบาล <laughs> ที่รู้ว่าเขาอร่อยเพราะว่าไปโรงพยาบาลบ่อย <laughs> ที่รู้ว่าอร่อยเพราะว่าไปโรงพยาบาลบ่อย
กินมา
กินไหมล่ะ
อืม
โอ้โห <laughs> ดูดู ดูแม่กินโอ้โห โอ้ยแบบโอ้ยล้างจานเลยเนี่ยโอ้โห เกลี้ยงเลยเก่งมากๆเลยแม่เก่งมากๆเลยกินหมดชามเลย
นึกทำ ข้าวผัดข้าวกิน
<laughs> แม่ดูทีวีอยู่นะคะครัวคุณเต้
ได้เมนูที่นี่ก็เจ๊นักใช่ไหม
สองสองคน นี้เลยค่ะ
สองคนนี้นะตรงกลางนั่นเป็นเมียนะครับ
ไม่
เขาเป็นทีมงานครับ
เป็นทีมงานค่ะ
อิ่ม
อืมแม่อิ่มแล้ว
อืม
มือเปื้อนบ้าง มือเปื้อนป่ะ
เราไป
อืม
มือเปื้อนไหม
มันเปิด
จ้ะโอเคเก่งมากแม่เก่งมาก
คนละสองคำคุณไม่เข้าใจคนละครึ่ง แล้วสองคำคืออะไร
นั่น ไปอยู่บ้าน
อ๋อจริงๆฮะ อันนี้อะไรพี่ว่าเออนี่อะไร
อันนี้เป็นต้นฉุนต้นฉุนนะคะ คือผลไม้ลอยแก้ว
ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่อะไร
อันนี้เป็นหอมเจียวกับถั่วลิสง
แล้วใส่โรยนี่เหรอ
ใช่ค่ะ อยากให้กิน
บ้าป่ะนี่อะไร
ข้าวผัด
ใส่ในนี้
ใช้ได้นะก็คือบีบเป็น
ใส่ที่ไปก่อนนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บีบใบมะกรูดใช่ไหม
ไม่ใช่มะกรูดค่ะ
มะกรูดมะกรูดต้มฉุนอะไรเราเห็นตรงนี้จะต้มฉุนอีก
อิ่ม
แม่ลุกแล้ว
โอ้โหรู้จัก
หนูเป็นคนแพ้มะกรูดไม่ผิดละ
แม่ลุกแล้ว <laughs> แม่กินหมดชามเลย <laughs> แม่เก่งมากเลย
คุณเล่นช่วยแก้ เพราะว่าฉันกำลังแก้เธอ
ต้องต้อง
กินเยอะเลยเราว่า
น้ำซุปน้ำซุป
อันนี้น้ำอะไร
เอ้น้ำจิ้มขนมจีบ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ต้มฉุนใช่ไหมครับ ไม่ดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
มันมีหมดเลย
<laughs>
นี่คือร้าน
แม่อิ่มแล้ว
สี่หกสองจันทบุรีนะคุณผู้ชมครับ เมนูไปตามนี้เลยคือสิ่งว่าแกงแกงหนามหอยขม
แกงคั่ว
อ๋อแกงคั่วหอยหนอนนะ
แล้วก็มีน้ำพริกปูไข่นะคะถ้าอยาก
ไม่ต้องแนะนำฉันเอากลับบ้านอยู่แล้ว ท่านผู้ชมฮะถัดไปต้องไปนะฮะบ้านสองสี่หกสองจันทบุรีนะฮะ
อิ่ม
อืม
เจ็ด
อร่อย
ที่ต้องไปนะฮะฝีมือ
อร่อยแบบวางกล่องไม่ลงเลย อร่อยแบบวางกล่องไม่ลงเลย ดูดูดู
คุณคือฝีมือจริงนะครับนี่อะไรฮะ
แกงส้มไก่สันดานค่ะ
ไก่สันดานเอามาว่ากันได้ไง
อืม
อืม
ไก่สันดานอ๋อไม่ใช่พี่แล้วนะ เวลาหมดแล้วลาไปก่อนพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ผัดข้าว
ประโยชน์ของเนื้อโดยร่างกายเนี่ยนะครับจะนำเอาไปซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอหรือเข้าสู่กระบวนการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาทดแทนในส่วนที่ขาดหายไปครับ หมูผัดซีอิ๊วครับผม เราเรียกหมูผัดซีอิ๊วก็ได้นะครับจะเรียกง่ายกว่านะครับปลากระพงเจี๊ยบน้ำแดงครับ
อืม
ปรุงรสทั้งหมดมันพอดีมาก นี่คือตัวจริงของจริง ไม่อร่อย
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่ลูกทานข้าวขอบคุณมากค่ะ แม่มานั่งนี่ดูทีวี <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจแม่